ผู้หญิงไหม
เอางี้เลย คชา เอาตัวแบบกดดันก่อนเลยดีกว่า ชาครับ ฮะ หนูยังบอกรู้สึกผิดแล้วที่ปาล่ะ รู้สึกแบบว่าไม่
มันเป็นหน้าที่ครับ ครับมันเป็นหน้าที่ครับ แม้จะรักกันญาติกันบ้านเดียวกันยังไงแต่บทลงโทษบทลงโทษคือบทลงโทษครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โห ไม่มีช่องโหว่จริงนะคชา ตามกติกามาก
นับหนึ่งครับ สองครับ และ สามครับ
แฟนคลับดีได้
ครับผม
และคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้าย
คุณผู้ชายหรือเปล่า นี่เขาผู้หญิงในห้องเรียน
ไม่ผมเป็นกระเทย
รับเขาเลยครับ
สาวสวยที่สุดในบทลงโทษครั้งนี้ จะยอมรับ ดังนั้น งานนี้ถือว่าให้ชาลงโทษแล้วกัน ได้แปลก
เต็มที่นะ
ชาครับ
ทีนี้ต้องให้ดับ
นับหนึ่งครับ ขาชิดครับขาชิด นับสองครับ
ไอเดี๋ยวไอตรงนี้ไม่กลัวหรอก
และ สามครับ
ว่ากันเล่นๆขำ
ครับผมบทลงโทษนี้นี่ดู แบบ นะครับว่าโดนกันยกคลาสโดนกันยกชั้นเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าการที่คุณชามเนี่ยเขาสับขาหลอกทุกคนในข้อนี้เธอจะโดนเอาคืนในข้อต่อไปหรือเปล่า
ตอนนี้จระเข้ผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง ทำไมเขากลับกันขนาดนั้นน่ะ เขามีแผนการอะไรกันแน่ๆเลย
ภาพในอนาคตเลยว่าต้องโดนคนเดียวแน่ๆ
ถ้าขำแล้วบอกว่าง่ายขนาดนี้ถ้ามั่นใจแล้วก็เขียนคำตอบเลยครับทุกคน
ครับ
ได้ลงโทษเขาจริงแต่ถ้าผิดก็โดนยกชั้นเหมือนกันใช่ไหม
นะฮะโอ้โหนี่คุณบอยยังดูกังวลอยู่นะฮะ
ดูนะครับว่า
ยังเครียดอยู่
คุณตั้มก็จะสับขาหลอกได้
ดูไม่มั่นใจฮะโอ้โหส่วน เสียงเรานี่
ยังไงพี่ตีจะ
คิดครับ
ประชุมด้วยกันหมดเพราะเป็นหัวหน้าอยู่แล้ว และตอบเหมือนกันหรือว่ารู้ว่าผมตอบอันนี้ ชัวร์หรือเปล่า ได้ครับ
เลอะนะฮะ ไม่กรุ๊ปนี้เลอะก็นี่ก็เลอะนะ
เลอะนะ
อยากเป็นหมู่คณะก็โอเคฮะ
เอาจริงนักเรียนที่
เอาเกงในมาตัวเดียวด้วยเนี่ย
เอาละยกคำตอบทั้งหมดเลยครับมาเลยครับ
การสับขาหลอก
ขอ
สงสัยคุกนี้จะโดนซะแล้ว
ดูมั่นใจที่สุดขอเป็นทางพี่ต้นหอมครับนะฮะคนนี้เป็นคนบอกคนแรกเลย
คือถ้ากอไก่แกล้งตกเก้าอี้ครูจะไม่ให้สูง
ว่า โดนคนเดียวครับเอาละ
นะฮะ หลายคลาสนะที่รวมหัวกันนะครับ แล้วก็ทำให้คนที่อยู่หน้าชั้นโดนลงโทษไปได้
คำตอบที่ถูกต้องครับจะเป็นข้อไหนขอไข่หรือคอควายครับ ยานครับ
ยอมรับความจริงนะ
ข้อที่ถูกต้องนะครับ
ไม่มันก็เรา
ข้อที่ถูกคือข้อ เชิญครับ
โอ้ย acting ดีมากเลย
ไก่ครับผม
เอาอาจารย์มาคุยสิ อาจารย์มาคุยว่าจะเรียน acting กับหม่อมเหยินไม่ไปแล้ว
อ่ะ
สรุปพูดสั้นๆง่ายๆว่า ไม่เหมือนกระดาษ โดนลงโทษกันยกชั้นครับผม ลืมบอกไปว่า
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มนะครับตอนนี้
แต่สิ่งที่ยืนยันว่าเป็นเรื่องราวจริงๆก็คือเขามีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆนะ
เขามี VTR คุณครูมาพูดหรือเปล่า
เขาเฉลยไว้ก่อนที่จะเข้าคำถามแล้วนะครับนะโอเคครับเคลียร์ก่อนว่าเฮ้ยตกเก้าอี้ติดเลยเหรอ
ครับก็เดี๋ยว คุณตั้งครับ คุณปาจรวดให้โดนแป้นอันนี้ แล้วลูกโป่งนี่จะระเบิดครับ
อะไรนะ อะไรยังไงปลาไอ้ตัวแป้นแล้ว
นี่ไงนี่คือจรวด
มันมีแป้งอยู่
คุณจะต้องปาให้โดนตรงเป้า พอเป้า
นี่ หลับตาปลาก็โดนเป้าใหญ่ขนาดนี้
แล้วลูกโป่งจะแตกได้ยังไงคุณอยากรู้อ่ะคุณคนแรก
สาธิตก่อนสิสาธิต
ไปนะ
สาธิตให้ดูก่อน
สา อ่ะลอง
ไม่ เอาไอ้หนวดนั้นออกมาสาธิตให้ดู
เดี๋ยวดูของจริงเลย